มัดแบบ slow motion เลยอะ
มันเป็นทรงไอ้นี่
พี่ตื่นตอนไหนเนี่ย
สองโมงครึ่ง
บ่ายเหรอ
เพราะว่าไอ้ฝันไม่มาหรือยังวะ ทำไม ห้าโมงแล้วมันยังไม่มาแล้วก็เลยมาดูตรงสถานที่เกิดเหตุอันเดิม
ตอนแรกนั่งหน้าห้องเออมาตรงนี้ดีกว่ามีปลั๊กไฟ เราจะแบ่งท่อนยังไงไม่บอกเลยนะ
เออเราค่อยว่ากันข้างหน้าแหละตาม feel
โอ้โหแม่ง
หน้างานไงเนาะ
มันมาร้องมันร้องไอ้นี่ไงมันร้อง
หัวใจศิลปินจริงๆเลย
มันมีเนื้ออยู่ข้างหน้าอยู่
ทุกเพลงเลยปะ
ทุกเพลง
อี พีสี่
ไม่ทุกเพลงกูก็ไม่รอดเหมือนกัน
อี พีสี่ขอมีเนื้ออย่างนี้ได้ไหม
กูก็คิดว่าอยู่เหมือนกัน
เพลงโคลงโคราชกรเกินโอ้โหเยอะไปหมด
ใช่ ข้าวยัง
ยัง
เนี่ยข้าวอยู่ในนี้
โอเค มึงให้หมากินยัง
ฮะ
มึงให้หมากินยังกูจะได้กินต่อ ยังด้วย หัวใจศิลปิน มันบอกให้ไปร้องเอาข้างหน้าไม่ต้องนะวะละ
อันนี้คือกระเป๋า
นั่งเขาแต่งแข่งกับเราทำไมพี่อม
ใคร
กิ่งอ่ะ
กิ่งเขาเป็นดาววันเนี้ย แต่คอนเสิร์ตกิ่ง
พี่บอกพวกเนี่ย
ถ้าพี่บอมอยู่โคราชพี่บอมอยู่โคราชชีวิตกูจะไม่เครียดเลยนะเวลามีงาน
เหรอ
ให้
เนาะ
ให้ความเครียดเป็นเรื่องของพวกพี่ใช่ไหม
ใช่
ตัวปัญหาพวกเธอโอเค
ให้ไปเดินตามหาชุดสองวันสามวันเงี้ยไม่ได้สักชุดเงี้ย
ได้อยู่
เพราะว่าไม่มีไซส์
เอาจริงๆมันต้องแก้ที่น้องนะ
อยู่วะ
แรงมากพี่บอม
แรงเนาะ เรื่องกินเรื่องใหญ่นะอ้อม
พูดกับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆได้ยังไง
ก็นั่งคิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าขวัญบอมอยู่ด้วยกันมันจะเป็นยังไงวะ ขวัญไม่ต้องกิน
คือว่าบุฟเฟ่ทุกวันแหละ
กินเอง ง่วงนอนวะ
ไอ้กี่แดงแล้วทุกคนมาช่วยกันเติมตุงให้หนูหน่อยนะ
ตอนนี้ได้กี่แดงแล้ว รวมทั้งหมด สี่ร้อยยัง
ยังเนี่ยกำลังหา ร้อยที่สี่อยู่ <laughs> ไปกันต่อนะคะ อีกสามแดงมีใครอยากเติมสามแดงไหมจ๊ะสามแดงจะได้สองเทา ช่วยกันเติมหน่อยนะพี่ๆ เดี๋ยวคอนเสิร์ตจะเริ่มนะสองทุ่ม